รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกับรายการวิถีพอเพียงวันนี้ค่ะ พบกับดาวจ๋าพาลุยค่ะ วันนี้ดาวจ๋าพาลุยนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมาลุยกันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลากันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูในเรื่องของการจัดงานเทศกาลผลไม้โอชาณแดนบุปผาเพลิดพรายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามีบุคคลสำคัญนะคะ ซึ่งท่านเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ที่จะรอพูดคุยในเรื่องของการจัดงานในวันนี้ค่ะ ตอนนี้ท่านรอกันอยู่แล้วนะคะ ไปพบกับท่านกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ ท่านคะก่อนอื่นต้องขอให้ท่านช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันหน่อยค่ะ
ครับผมโอฬารพิทักษ์นะครับอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรคือกรมที่ทำหน้าที่รับงานนะครับ เป็นหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะทำงานในการส่งเสริมพัฒนาการเกษตรในพื้นที่นะซึ่งเราจะมีเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเกษตรตำบลเนี่ยฮะที่เป็นคนที่ทำงานคลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศเลยนะครับครับ
ค่ะ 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 ก่อนอื่นค่ะในเรื่องของจะต้องถามกันก่อนว่าในเรื่องของการจัดงานผลไม้ในครั้งนี้ค่ะ เราได้มีการจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีที่มาที่ไปก่อนที่จะเริ่มเป็นกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเราเริ่มต้นมายังไงคะ
ครับต้องเรียนว่าที่นี่จริงๆนะครับเป็น พื้นที่ที่พิเศษนะฮะที่จัดไว้นะฮะในครั้งแรกๆในหลายสิบปีที่แล้วนะครับยี่สิบกว่าปีที่แล้วนั้นนะ
ค่ะ
นะฮะเป็น พื้นที่ที่ ได้จัดให้กลุ่มคนมาอยู่นะครับแล้วก็เริ่มทำอาชีพ
ค่ะ
นะสิ่งที่เริ่มต้นที่นี่ก็คือที่เกิดมาวันนี้คือเรียกหมู่บ้านไม้ไม้ดอกนะครับเป็นไม้ดอกเมืองหนาวที่นี่คนที่นี่หมู่บ้านปิยมิตรสองนี่ให้ทำกินได้ก็เริ่มจะปลูกดอกไม้ดอกเบญจมาศจนทำหากินเนี่ยนะฮะเติบโตขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวในขณะที่เติบโตเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะรับแขกท่องเที่ยวมาจากประเทศเพื่อนบ้านคือมาจากมาเลและสิงคโปร์นะในการที่ท่องเที่ยวเข้ามาในการเยี่ยมชมความสวยงามนะฮะของที่นี่พร้อมดอกไม้นั้นนะฮะก็ได้มีแนวคิดที่จะช่วยนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์สิ่งที่มีค่าในบ้านเราและเป็นสิ่งที่เพื่อนบ้านเราอยากได้รับสัมผัสมากสุดก็คือผลไม้นะก็เลยมีการจัดงานเทศกาลผลไม้นะขึ้นมานะฮะในพื้นที่ของสวนไม้ดอกของหมู่บ้านปิยมิตรสองนี้ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับคือสิ่งที่ผมว่าน่าประทับใจของที่นี่เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เขาทำเทศกาลวันนี้ในการดำเนินการเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกวันนี้จะเห็นมามากเลยนะครับจาก มาเลและสิงคโปร์นะฮะและสิ่งที่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า น่าประทับใจคือการจัดกิจกรรมนะฮะในการจัดการงานบุฟเฟ่ทุเรียน
ค่ะ
นะฮะซึ่ง ขณะที่มีบุฟเฟ่ทุเรียนก็มีผลไม้อื่นด้วย นะฮะและก็จะมีการแข่งขันนะฮะในการจัดทีมเป็นการกินผลไม้นะฮะทั้งประเภทเดี่ยวประเภททีมมีกินแยกเป็นทุเรียนอย่างเดียวกับกินผลไม้รวมต่างๆด้วยเนี่ยนะครับแล้วชาวต่างประเทศเหล่านี้เข้ามาแข่งขันกันต้องเรียนว่ามาเห็นบรรยากาศภาพแล้วเนี่ยอยากจะรู้สึกได้อย่างนึงครับว่าสิ่งที่บ้านเรามีในวันนี้นั่นน่ะ
ค่ะ
ช่างเป็นสิ่งที่มีค่าเหลือเกินกับคนอื่นเขานะฮะเราอาจจะเห็นทุเรียนเห็นผลไม้เรามาเยอะมากแต่เราไม่เคยเห็นเลยว่าโอ้โหทำไมเขาถึง
ค่ะ
ถึงรักแล้วก็ถึงเห็นว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาวันนี้บริโภคกันเยอะต้องเรียนว่าเฉพาะวันเดียวเนี่ยนะครับในการจัดช่วงเทศกาลเนี่ยนะทางผู้จัดงานบอกว่าทุเรียนเนี่ยครั้งหนึ่งสามตันเนี่ยคือคนมาครั้ง สามพัน กิโลเนี่ยสามคน สามพัน คนนี่ สามพัน กิโลเขาพูดง่ายว่ากินกันร่วม คนละกิโลฮะสำหรับทุเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้นี่สิ่งที่ที่อยากบอกไปยังพี่น้องเราว่าสิ่งที่เราทำอยู่ขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่บ้านเรามีเนี่ยเป็นสิ่งมีคุณค่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผลไม้เมืองร้อนเยอะที่สุดในโลก
ค่ะ
นะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกผลไม้เมืองร้อนมากที่สุดเราส่งผลไม้เมืองร้อนไปอย่างแต่ละปีนี่ไม่น้อยสามหมื่นกว่าล้าน นะฮะปีนี้เราส่งทุเรียนออกไปหมื่นกว่าล้านบาทนะฮะขึ้นมา และทุเรียนเองเนี่ยเป็น King of Fruit
ค่ะ
นะฮะในขณะที่เรายกให้นะครับ ไอ้มังคุดน่ะนะเป็น Queen of Fruit
ค่ะ
และทุกพันธุ์นะครับไม่มีที่ไหนมีพันธุ์นะฮะที่คัดเลือกคัดสรรได้ดีเท่าประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นวันที่มาวันนี้ฮะสังเกตรถบัสมากันเต็มหมดเลย
ค่ะ
นะครับมาแล้วสังเกตความสุขเขาไหมครับ มาเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยนะฮะดูวิวนะจะไม่เห็นตาประกายความมีความสุขเนี่ย เท่ากับการที่เขามากินด้วยนะฮะและการกินของเขานี่เขาสนุกเขาสุขเขาถือว่าเป็นสุดที่ชีวิตนะฮะได้มาสัมผัสแล้วได้กินอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนก็เอากลับกันไป
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ที่งานอย่างเงี้ยจำเป็นที่ต้องมีเกิดขึ้นในประเทศไทยปีนี้เป็นปีผลไม้ปีทอง นะครับผลไม้กำลังเติบโตอย่างมาก
ค่ะ
นะครับสิ่งสำคัญก็คือต้องรักษาคุณภาพผลไม้รักษาสิ่งดีๆอย่างนี้ไว้
ค่ะ
ผมพูดเรื่องนี้ด้วยในฐานะที่ผมเป็นเลขานุการคณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้แห่งชาติ
ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้ตั้งขึ้นมาตามตามระเบียบสำนักนายกมีทุกหน่วยงานเพราะฉะนั้นทุกปีจะมีการวางแผนบริหารจัดการผลไม้
ค่ะ
ปีนี้เราป้องกันมากเลยครับ คุณภาพทุเรียนต้องดี ทุเรียนทุเรียนอ่อนจำเป็นต้องจับฮะ นะครับที่เห็นก็จับทุเรียนอ่อนไม่ใช่จับเพื่อรังแกใครเลยนะครับแต่จับเพราะว่าคนจะต้องได้รับของดีไม่งั้นแล้วผู้บริโภคจะไม่กล้าซื้อก็จะกระทบต่อชาวสวนด้วยกันนะครับและตลาดส่งออกก็จะมีปัญหา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่
ทุเรียนจำนวนมากหลากหลายสายพันธุ์ที่เรียงรายวางจำหน่ายในตลาดค้าส่งผลไม้ไนยาราจังหวัดปทุมธานี
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
ประกอบไปด้วยผลผลิตที่รอดพ้นจากปัญหาภัยแล้ง แม่มณีแม่ค้าทุเรียนที่ขายมาแล้วไม่ลงก็
พอหวังสูงจนเกินไป
ขาย
กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน
ถ้าถามในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของผลไม้อะค่ะเอ่อเรามีข้อกำหนดหรือว่ามีเงื่อนไขพิเศษยังไงบ้างคะในเรื่องของคุณภาพผลผลไม้ของที่นี่เมื่อเวลาประชาชนมาซื้อผลไม้ที่นี่ค่ะจะต้องแบบไม่ผิดหวังกลับไปอะค่ะ
ครับ หลักก่อนเลยนะครับผมเรียนว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยประเทศไทยมีผลไม้พันธุ์ดี
ค่ะ
ซึ่งพันธุ์ดีเนี่ยต้องเคารพตั้งแต่บรรพบุรุษที่มีการเลือกพันธุ์เก่ง และปัจจุบันก็มีการรักษาพันธุ์ต่างๆไว้ได้เยอะเพราะฉะนั้นพันธุ์จะหลากหลายฝ่ายวิชาการก็มีนะฮะเป็นการพัฒนาพันธุ์มาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นหนึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพันธุ์ ผลไม้ของเมืองร้อนเนี่ยนะในทุกชนิดที่ประเทศอื่นเทียบไม่ได้นะอันนี้เป็นยอมรับเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกผลไม้เมืองร้อนเนี่ยนะว่าช่วงอาเซียนเนี่ยนะฮะถ้าไปต่างประเทศเขาเรียกบางกอกฟรุตคือผลไม้ประเทศไทยไทยก็ก็เรียกบางกอกแทนและถ้าบางกอกฟรุตเนี่ยราคาเพิ่ม นะฮะนั่นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอันดับแรกก็คือว่ารักษาพันธุ์อันนี้ไว้อันที่สองเนี่ยนะครับ ต้องรักษาคุณภาพ รักษาคุณภาพนี่เป็นหัวใจมากนะครับซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่เรามีมาตรฐานผลไม้ทุกตัวและสิ่งที่เราทำเราส่งเสริมการใช้ จี เอ พี คือให้มีการผลิตเหมาะสมปลอดภัยผู้บริโภคนะฮะต้องแน่ใจว่าผลไม้ที่วางข้างหน้ากำลังจะทานนี้เป็นของดี นะฮะอร่อยไม่เพียงพอครับยิ่งใหญ่กว่านั้นคือปลอดภัย นะครับซึ่งวันนี้ระบบ จี เอ พี เนี่ยเข้าควบคุมทุกสวนหมดและเราทำท่านนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ท่านปัจจุบันนะฮะท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกยะเนี่ย ให้พัฒนาปฏิรูปภาคการเกษตรโดยให้เน้นองค์ความรู้ให้กับพี่น้องชาวสวนพี่น้องที่ทำการเกษตรโดยมีศูนย์เรียนรู้นะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตรประจำอำเภอเนี่ยซึ่งท่านนายกก็จะพูดอยู่บ่อยๆว่าเรามีแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์ แปดร้อยแปดสิบสองอำเภอ
ค่ะ
และขณะเดียวกันในการทำการเกษตรอย่างนี้ให้ได้ของดีมีคุณภาพได้มีการจัดระบบเกษตรแปลงใหญ่ นะซึ่งในพื้นที่หลายจุดเนี่ยก็จะมีลักษณะเกษตรแปลงใหญ่เพื่ออะไรฮะ เพื่อสร้างความมั่นคงตลาดเพราะเกษตรแปลงใหญ่ต้องมีตลาดมารอรับที่ชัดเจนอันที่สองเนี่ยพี่น้องเกษตรกรรวมกลุ่มก็พัฒนาเป็นรูปแบบองค์กรอันที่สามนี่รัฐจะเข้าไปตอบโจทย์
ค่ะ
แก้โจทย์ทุกเรื่องนะครับเรื่องน้ำเรื่องดินโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพ ทุเรียนวันนี้นะครับนอกจากคุณภาพปลอดภัยไม่มีสารพิษแล้วเนี่ยถ้าเดินทางไปสู่ผลไม้อินทรีย์เพราะที่นี่นะฮะเป็นตรงเนี่ยเป็นลักษณะปลูกไม่เหมือนกับทางจันทบุรีและภาคตะวันออกภาคตะวันออกนั้นปลูกเป็นลักษณะอุตสาหกรรมมีการใช้เครื่องมือใช้ แรงงานเยอะและก็สำคัญก็คือมีการใช้ สารเคมีประกอบด้วยเพราะปลูกเชิงอุตสาหกรรมแต่เราดูพื้นที่ภาคใต้นะฮะเป็นลักษณะ ที่เราเรียกว่าเป็นสวนสมรมก็คือสวนผสมผสานเพราะฉะนั้นลักษณะการใช้ทางเคมีเนี่ยไม่ค่อยมีเลยและมีน้อยนั่นน่าจะเป็นจุดขายที่เราน่าจะควบคุมให้ได้แล้วให้ ผู้บริโภคเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะฮะตรงนี้น่าทำอันที่ตอนต่อมาเนี่ยการสร้างลักษณะคัดเลือกพันธุ์ท้องถิ่นและเป็นลักษณะ จี ไอ เฉพาะท้องถิ่นเนี่ยถ้าเลือกมาเป็นจุดขายได้คนก็จะมาอย่างจุดนั้นโดยเฉพาะนะฮะมาเบตงเพราะมีไก่เบตงนะฮะถ้าสิ่งเหล่านี้ดำเนินการมาแล้วใช้จุดอย่างนี้เป็นจุดแนะนำก็จะทำให้ความมั่นคงนะฮะในการตลาดตลาดสินค้าเกษตรซึ่งเราเป็นห่วงในแต่ละปีนั้นก็จะดีขึ้นนะครับ
อืมค่ะจากปีที่ผ่านมาค่ะมีผลตอบรับจากพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ประกอบการในพื้นที่นี้มีผลตอบรับกลับมายังไงบ้างคะ
ครับ คือคือต้องเรียนว่างานโตขึ้นทุกปีฮะ
ค่ะ
นะฮะงานโตขึ้นทุกปีต้องเรียนว่าแต่ละปีเนี่ยเริ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีเนี่ยวันนี้นะครับต้องเรียนก็ชื่นชมผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางนะจังหวัดยะลาทางอำเภอเบตงทางหน่วยงานเกี่ยวข้องทางฝั่งผมไม่ฝั่งการเกษตรที่ ร่วมมือและต้องดูแลด้านการเกษตรอยู่แล้วที่รวมกันหน่วยงานนี้ปีนี้ทราบว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยทั้งหอการค้าและตอนนี้หน่วยงานการท่องเที่ยวเข้ามาร่วมมือหน่วยงานชุมชนเข้าร่วมมือทราบว่าปีต่อไปเนี่ยหน่วยงานที่ขยายความร่วมมือเนี่ยก็จะเข้ามาขยายความร่วมมือมากขึ้นและทางนี้เองก็จะขยายงานเนี่ยขอบเขตงานและกิจกรรมต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นอีก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่อยากให้ประชาสัมพันธ์บอกตรงนี้ก็คือว่าเราเองคนไทยที่อยู่ที่นี่โดยเฉพาะคนที่อยู่ในท้องถิ่นนี้หนึ่งก็คือให้รู้จักว่าเรามีอะไรดีสองเราทำอะไรอยู่แล้วอันที่สามผมอยากให้ได้ลักษณะต้นแบบงานแบบที่นี่ ให้ไปทำในจุดต่างๆเหมือนวันนี้นะครับเราเห็นว่าในไลน์ที่ติดต่อกันในโทรศัพท์จะเห็นการบริโภคผลไม้แบบนี้ ที่ โฆษณาการบริโภคทุเรียนที่สิงคโปร์ นะฮะมีการซื้อขายสิงคโปร์แล้วก็มีการทำบุฟเฟ่ต์แบบนี้ที่สิงคโปร์ และผลไม้ทุเรียนมาจากไหนแล้วครับที่สิงคโปร์อ่ะ ก็ทำให้เห็นว่าสิงคโปร์เป็นแหล่งซื้อขายทุเรียน ในขณะที่ทุเรียนอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเราเองนะฮะที่เรามีของและเราเนี่ยจัดการแนะนำไม่ได้ว่าของเราอยู่ที่นี่มากินที่ต้นทางนี่แหละนะฮะที่นี่คือการทำให้เห็นตั้งเป็นแหล่งผลิตและแหล่งการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นงานแบบนี้ บอกว่าไม่ต้องไปกินทุเรียนที่สิงคโปร์หรอกครับ สิงคโปร์ต้องมากินทุเรียนที่นี่มากินแล้วก็มาดูการเกษตรที่นี่นะฮะแล้วก็มา พูดง่ายท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยได้ที่นี่ผมคิดว่าอีกหลายจังหวัดนะฮะในละแวกนี้ไม่ใช่เติบโตเฉพาะเบตงนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าในจังหวัดภาคใต้แถบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะมีการพัฒนากิจกรรมลักษณะนี้ร่วมกันต่อไปข้างหน้าและทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะฮะหรือกระทรวงเกษตรผมเชื่อว่าโดยนโยบายของท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้นะฮะอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์ของพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวในงานแห่งนี้กันนะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจินซึ่งเป็นประธานโครงการไม้ดอกเมืองหนาวค่ะซึ่งได้มาร่วมกิจกรรมนะคะในเรื่องของผลไม้โอชาณ เพลิดไพเบตงนะคะซึ่งตอนนี้นะคะอาจินก็ได้อยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะอาจินคะ
ครับ
อาจินคะก่อนอื่นต้องให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมโตหงเซหลี่ชื่อเล่นอาจินนะครับเป็นประธานโครงการไม้ดอกเมืองหนาวครับ
ค่ะอาจินคะทราบมาว่าอยู่ในพื้นที่แห่งนี้เบตงมีอะไรเป็นจุดเด่นหรือว่ามีเสน่ห์อะไรบ้างคะที่นี่
คือ โครงการไม้ดอกเมืองหนาวเป็นที่ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วอากาศมันเย็น ระดับความสูงอยู่ที่แปดร้อยกว่าเมตรเชื่อว่าคนที่มาพักผ่อนหย่อนใจดีมาก บางคนเราว่าเดือนในสวนดอกไม้ อยู่ได้เก้าสิบเก้าปี นอนในสวนดอกไม้อยู่เกินเก้าสิบเก้าปีคำนี้พูดว่าเพราะฉะนั้นมาเที่ยวสวนดอกไม้สนุกสนานแล้วก็อายุยืนด้วย สอง เราจัดเทศกาลผลไม้ณสวนเหมือนบุปผา เมื่อปีที่สามแล้วเชื่อไหมนักท่องเที่ยวมาจากมาเลสิงคโปร์จีน เขามากินทุเรียนของเบตง ไม่ร้อนในกินถึงอิ่มแล้วครับแต่ถ้าอยู่ที่บ้านเขาถ้ากินนิดเดียวเขาอีกเขาก็ร้อนในเลยอันนี้เป็นดึงดูดนักท่องเที่ยวมาปีต่อปีมีแต่ขยายเพิ่มครับอย่างเช่นปีนี้ นักท่องเที่ยวมีกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กประมาณหกสิบกว่ากลุ่มที่มาเที่ยวงานนี้ครับ
ค่ะอย่างเช่นกิจกรรมผลไม้เบตงที่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรเป็นเด่นๆเป็นไฮไลท์พิเศษบ้างคะ
ไฮไลท์พิเศษคือให้มันแข่งกันกินทุเรียน อย่างมีจัดกันแบบเดียวกินแบบเดียวกินแบบหมู่ให้สนุกสนานสำคัญที่สุดคือต้องมีผลไม้ที่หลากหลายอย่างเช่นทุเรียนต้องมีทุเรียนบ้านทุเรียนหมอนทองก้านยาวทุเรียนพวงมณีทุเรียนราชาแมวป่าหรือว่าหลงลับแลต่างๆของ ทุเรียนขึ้นชื่อที่อำเภอเบตงจริงๆเลยแล้วก็ยังมี งอกปีนี้มันน้อยน้อยหน่อยแต่มังคุดก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับหลังจากเราทานทุเรียนแล้วกินงอกลงไปก็ทำกินมังคุดลงไปแล้วทำให้เราไม่ร้อนในครับ
ค่ะ เรามาถามในเรื่องของรสชาติของทุเรียนที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
โอ้มันไม่เหมือนกันครับรสชาติของที่นี่นะ ต่างชาติเขาชอบกินไม่ใช่แบบแข็งครับเขากินแบบว่าสุกแล้วเละๆแล้วก็ขมๆนะขมๆอันนั้นน่ะเขาไม่ชอบมากถ้าเป็นลักษณะคนไทยกินแบบต้องแข็ง พวกนี้ไม่ใช่เขาต้องยังมีรสชาติดั้งเดิม เราเบตงได้อากาศได้ ภูมิอากาศที่ดีมาก ทำให้ว่าผลไม้ที่ออกมานี่สวยจริงๆอร่อยมากๆ
อืมค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะให้ในฐานะที่เราเป็นคนในพื้นที่ของอำเภอเบตงเนี่ยเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่นี่เยอะๆค่ะ ไม่ไม่เฉพาะเฉพาะชาวต่างชาติอย่างเดียวเอาคนในพื้นที่ของประเทศไทยด้วยอะค่ะ
ครับผม เราก็อยากจะให้ ชาวบ้านท้องถิ่นปีหน้าก็มาร่วมงานร่วมงานที่ผลไม้ เทศกาลผลไม้จัดที่สวนเมืองบุปผานะครับ
ป้าคะการที่มีกิจกรรมผลไม้ที่อ่าที่อำเภอเบตงแห่งนี้ค่ะ ตัวเองตัวคุณป้าเองที่อยู่ในพื้นที่แห่งเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้วก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่งเพราะว่ามีคนเยอะๆมาตรงนี้เพราะที่พื้นที่เราก็จะได้เจริญเจริญยิ่งขึ้นก็จะได้มีเพื่อนๆ ต่างประเทศเพื่อนๆก็มาก็จะได้รู้จักที่เราตรงนี้มีมีพื้นที่อย่างแห่งหนึ่งอย่างนี้ก็ดีใจแหละ มีมีได้ได้รัฐบาลก็ช่วยเหลือใช่ไหมได้ ในหลวงอ่ะในหลวงก็ช่วยพวกเรา ประเทศอ่าก็ก็ช่วยพวกเราอ่าเราพวกเรา สักสมอย่างยิ่งเลย
ค่ะ ป้าอยากจะฝากบอกเหมือนเชิญชวนชาวต่างชาติมาเที่ยวในพื้นที่หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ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  ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเพราะเราที่สวนดอกไม้เมืองหนาวที่เบตงต้อนรับทุกคนทุกคนมาไม่ไม่ว่า ใครใครไทยไทยหรือว่าคนอิสลามคนอะไรพวกเราก็ต้อนรับค่ะ
感受
第一次来参加，很开心。
อันนั้นเลยคือว่ามันสนุกสนานมากดีใจมาก
ค่ะอ่าเขาได้มาร่วมแข่งอะไรบ้างคะที่นี่
啊，你来参加什么项目？
就主要是来参加吃水果，水果盛会。
啊，มาร่วมแข่งกินทุเรียนเดี่ยว
怎么说呀？
ได้แชมป์ด้วย
ได้แชมป์ด้วยนะคะอ่า
มาจากจูไห่
ทุเรียนเป็นยังไงบ้างอยากให้เขาบอกรสชาติหน่อยค่ะ
啊，榴莲呢？你品尝到这个榴莲的味道如何？
非常的好吃，比中国的好吃很多。
มันเยี่ยมมากเลย แล้วก็มาดีกว่าที่กินที่เมืองจีนนะเป็นร้อยร้อยเท่า
ถามเขาว่าอยากจะกลับมาที่นี่อีกไหมคะ
ว่า你还想带回这边来吗？
会，明年还会来，一定会来。
แน่นอนปีหน้าต้องมาอีก人来还是带多多人来
很多人一起来了。
มาจะมาไม่ใช่มาเดี๋ยวมาจะพาคณะเป็นคณะมาครับมาครับปีหน้า
<laughs> 啊，
Thank you. 谢谢。
哦吼，我我们感动很开心，
啊，
是吗？
是。
呃，
ความรู้สึกว่าสบายใจมากดีใจมาก
啊，
อ่า感觉到哪一些项目使到你最开心？
啊，吃榴莲咯，
这这这这水果
吃榴莲。
啊，榴莲
กินผลไม้กับทุเรียนดีมันสนุกสนานที่สุด
啊，very nice 榴莲。
啊，我我们呢，
今天你参加什么项目？
啊，你
我们跳跳跳舞，吃榴莲啊，吃水果。
มาเต้นรำมาแข่งกันกินทุเรียน那么今天的这个各种水果呢，它的味道如何？
Number one.
啊，我สุดยอดมาก
Yeah, yeah, good, good. 便当 OK，便当 OK，便当 OK。
ค่ะและนี่ก็คือเสียงของความรู้สึกของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะ ที่ได้มาเที่ยวงานผลไม้ในที่นี่นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเรายังมาพูดคุยกับท่านนะคะกันอยู่นะคะ ท่านคะในเรื่องของอาตรงนี้ค่ะท่านมีอะไรที่อยากจะฝากถึงเกษตรกรในพื้นที่บ้างคะในเรื่องของการปลูกผลไม้อะค่ะ
เอ่อที่ย้ำมากเลยนะครับ ท่านต้องทำผลไม้คุณภาพ นี่เนี่ยคุณภาพเลยนะครับย้ำเลยถ้าผลไม้อะเวลาคนซื้อมันมีค่า และมีความคาดหวังเหมือนทุเรียนเนี่ยครับถ้าเจอทุเรียนอ่อน ไม่ซื้อแล้วครับต่อไป จะไม่ได้เรื่องเลยนะครับและถ้ารสชาติไม่อร่อยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเกษตรกรนี่รู้ฮะเรื่องคุณภาพเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องจัดการเรื่องคุณภาพนะฮะพึ่งพาคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับเรื่องของความรู้อันที่นะเรื่องนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยสำคัญอันที่สองวันนี้พี่น้องเกษตรกรครับ จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ท่านต้องดูแลเรื่องของต้นทุนการผลิต ขณะนี้ราคาสินค้าเนี่ยเราไม่สามารถดึงได้ขึ้นมากนักยกเว้นผลไม้ปีนี้ราคาดีมากนะครับ ต้นทุนการผลิตมันเริ่มแพงขึ้นในปัจจัยและขณะนี้ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยยังบริหารจัดการไม่ก็ดีมากนักในภาพรวมเพราะฉะนั้นเน้นกับเจ้าที่ไปตลอดเวลาก็คือพี่น้องเกษตรกรต้องเริ่มลดต้นทุนการผลิตต้องมีเป้าหมายการผลิตว่าจะต้องทำเท่าไหร่และจะลดต้นทุนการผลิตอะไรอย่างไรอันที่สามก็คือเรื่องความปลอดภัยของตัวสินค้าต้องพยายามนะครับในการควบคุมดูแลเรื่องของการใช้สารเคมีอันที่สี่เนี่ยนะครับที่ต้องจำเป็นมากก็คือการสร้างการตลาดฮะ ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรนะทำการผลิตโดยมีเป้าหมายการตลาดที่ชัดเจนเพราะแม้นแล้วในการใช้เทคโนโลยีการใช้การจัดการการลงทุนหรือการดูแลต้นทุนเนี่ยเราจะทำไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีตลาดที่แน่นอน และตลาดเนี่ยสร้างได้เองโดยพี่น้องเกษตรกรนะครับเนี่ยวันนี้ที่จัดที่นี่นี่คือการสร้างตลาดนะฮะท่านทำได้เองแต่ท่านนั่งรอที่สวนไม่ได้ขายนะฮะเพราะฉะนั้นการสร้างตลาดมีหลายรูปแบบแต่พี่น้องเกษตรกรต้องรวมกลุ่มกัน นะฮะวันนี้รวมกลุ่มการพัฒนาเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นยิ่งรวมกลุ่มกันซื้อปัจจัยการผลิตรวมกลุ่มการผลิตรวมกลุ่มกันขายซึ่งการกระทรวงมอบเป็นนโยบายแปลงใหญ่เนี่ยเป็นวิธีการที่พี่น้องเกษตรกรเราต้องยอมทำ พี่น้องไทยไม่ค่อยยอมทำฮะโดยวิธีการก็คือเราอยากจะทำคนเดียวนะซึ่งวิธีนั้นจะทำให้เราต่อสู้การเกษตรในวันหน้าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะฝากกับพี่น้องเกษตรกรเป็นอันดับแรกก่อนนะครับแล้วเรียนว่านักส่งเสริมการเกษตรทุกคนนะฮะ เกษตรอำเภอเกษตรตำบลจังหวัดผมเชื่อว่าเขามีใจรักที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วนะฮะมันพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพบปะกับเจ้าที่แลกเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้เลยนะครับ
ค่ะเอ่อเหมือนถ้ามีเกษตรกรเกษตรกรในพื้นที่อะค่ะสนใจที่อยากจะนำขอข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราสามารถเขาพวกเขาเหล่านี้ค่ะจะสามารถที่จะไปขอข้อมูลเหล่านี้ได้จากไหนคะ
ครับ ครับเบื้องต้นเลยนะครับคือทางท่านทางเจ้าที่ในพื้นที่เราจะมีตัวเกษตรตำบล นะครับผู้ปรับคุยเกษตรตำบลได้เรามีเกษตรอำเภอและที่สำคัญขณะนี้เรามีศูนย์เรียนรู้ประจำอำเภอนะ คือภายในอำเภอเราเริ่มศูนย์เรียนรู้ศูนย์เรียนรู้นี่ไม่ใช่ตัวอาคารเหมือนโรงเรียนนะครับศูนย์เรียนรู้เนี่ยเป็นศูนย์ของชุมชนที่คัดเลือกจากเกษตรกรตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จเช่นศูนย์เรียนรู้ทุเรียนเนี่ยเป็นเกษตรกรที่ทำทุเรียนประสบความสำเร็จ
ค่ะ
มีเปลี่ยนแปลงตัวอย่างให้ดูนะครับมีฐานเรียนรู้ในวิชาการจัดการปุ๋ยจัดการสารเคมีจัดการการผลิตจัดการการเก็บเกี่ยวทำจริงหมดเลยตัวอย่างของจริง เป็นตัวเกษตรกรตัวเป็นเป็นจริงๆแต่เจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมบริหารจัดการด้วย ที่นี่ฮะเป็นแหล่งเรียนรู้เลยที่จะให้เกษตรกรนั้นไปเรียนรู้เลยแล้วท่านเรียนรู้ได้เลยในพื้นที่ท่านเพราะว่าท่านไปทำเรียนรู้เช่นอย่างนี้ถ้าท่านไปรู้เรียนรู้ที่จันทบุรีท่านก็ตอบตัวยากนะเพราะตอนมาปลูกที่บ้านมันไม่เหมือนแต่วันนี้ศูนย์เรียนรู้แบบนี้เกิดในอำเภอของท่านอยู่เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถได้จุดนึงนอกจากตัวเกษตรอำเภอตำบลท่านไปที่ศูนย์เรียนรู้แบบนี้นะครับประจำอำเภอถามเกษตรอำเภอได้นะฮะเพราะฉะนั้นท่านท่านก็ท่านมีตัวอย่างจริง ทำได้จริงนะฮะเกิดขึ้นในพื้นที่ท่าน ท่านก็ไปปฏิบัตินะครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเรื่องราวนะคะในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการผลไม้ของในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะวันนี้ขอบคุณกับอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกันด้วยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะและเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะคงจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในพื้นที่ของตนเองได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะเราสองคนนะคะต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล